สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับการ Review เกมบน Facebook เกมที่นำมาเสนอในครั้งนี้ก็คือเกม Pocket God นะครับ สำหรับในเกมนี้เราจะได้ตำแหน่งเป็นพระเจ้า พระเจ้าผู้สร้างชีวิตเหล่าพิกมี่พวกนี้นะครับผม ซึ่งกดเครื่องหมายบวกพวกนี้นะครับ เหล่าพิกมี่ประชากรในเกมก็จะตกลงมา สร้างได้สูงสุดครั้งละ5ตัวนะครับ ถามว่าเป็นพระเจ้าแล้วทำอะไรได้นอกจากสร้างชีวิต เราก็สามารถฆ่าชีวิตมันได้เช่นกันนะครับ โดยความสนุกในเกมจะอยู่ที่เราจะต้องสรรหาวิธีการฆ่าเหล่าปิกมี่พวกนี้นะครับ ที่เห็นอยู่บนเกาะนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการฆ่าทั้งนั้นเลยนะครับ เรามาดูวิธีฆ่ากันแบบง่ายๆก่อนแล้วกัน คือตอนแรกๆมาเราไม่มีอะไรบนเกาะนะครับ เราจะสามารถ จับเจ้า ปิกมี่เนี่ยครับ โยนลงไปในทะเลได้ เนี่ยมันก็จะตกไปในทะเล เราก็จะไม่ปล่อยให้มันตายนะ หรือว่าเราจะถีบมันออกไปนอกเกาะนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะตายนะครับ หรือว่าเราจะวางกับดักมันด้วย ต้นมะพร้าวนะฮะ ก็ยังทำได้ ไม่เดินมาติดเราก็ล่ากมันไปติดกับดักเองก็ได้ครับ นี่แหละครับความหรรษาของเกมนี้ หรือว่าเอามันมาเป็นเหยื่อของปลาฉลามก็ได้ โอ้โห สรรหาวิธีฆ่ากันเข้าไปครับ โหดร้ายจริงๆฮะ นอกจากนี้ในเกมเรายังสามารถ พาเพื่อนเรามาฆ่าได้ด้วยนะครับ โดยเราสปอนเพื่อนออกมาเป็นชนเผ่าปิกมี่ ได้วันละ5คนเท่านั้นนะครับ ในเกมก็จะมี quest ให้เราทำด้วยนะครับว่า จะให้เราฆ่ามันด้วยวิธีไหนนะครับ เพื่อให้ได้โบนัสพิเศษในการทำ quest นะครับ เนี่ยครับ การเป็นเทพเจ้ามันดีอย่างนี้นี่เอง ทำ quest นะครับ เนี่ยมันให้ฟ้าผ่าใส่เพื่อนเรา4 ครั้งนะครับ สำเร็จไปแล้ว เวลา ฆ่าปิกมี่ได้ก็จะได้วิญญาณมันมานะครับ ซึ่งวิญญาณนี้เราก็จะสามารถนำมาซื้อ อุปกรณ์ที่ เพิ่มความสนุกสนานในการฆ่าได้อีกนะครับ เนี่ยครับ เวลาวางซุ้มอาวุธไปแล้ว เผ่าปิกมี่นี่ก็จะไปหยิบมาครับ ถ้าสองคนมันมาเผชิญหน้ากันก็มันจะฆ่ากันเองอะ เท่ดีครับผมว่า เนี่ยครับ มีวิธีหลากหลายที่เรา จะสนุกกับการฆ่าพวกมันเนี่ยครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆสำหรับเกม Pocket God นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ เกมแนวโหดๆก็ ลองมาเล่นกันดูนะครับสำหรับเกมนี้สนุกดีทีเดียวนะครับผม สำหรับคราวหน้าเราจะมา Review เกมอะไรก็ติดตามกันต่อไปนะครับ